มาตัดกิ่งพันธุ์ตอนลิ้นจี่นะครับ หลังจากที่ตัดไปแล้ว สองสาม ครั้งแล้วนะครับ ครั้งละยี่สิบกิ่งสามสิบกิ่งนะครับมื้อนี้ก็คือเก่านะครับก็สิมาพาพี่น้องมาตัดกิ่งพันธุ์ลิ้นจี่คือเก่านะครับ นี่ครับกิ่งพันธุ์ เห็นบ่ครับราก เริ่มจะเปลี่ยนสีจากสีขาวเป็นสีน้ำตาลแล้วนะครับ เสียเอาไป เฮ็ดปักชำในถุงดำอยู่ในบ้านนะครับบ่เฮ็ดอยู่สวนนะครับเพราะว่าอุปกรณ์ก็เตรียมเข้าไปไว้ในบ้านแล้วนะครับ รากก็หลายแล้วนะครับน่าสิได้ที่แล้วนะครับ เห็นไหมครับพี่น้อง รากยั่วๆขาวๆเลย นี่ครับซุ่มหนึ่ง โอ้ ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เอาไปชำพักไว้เลี้ยงไว้ในโรงเรือนก็ประมาณจาก สองอาทิตย์นะครับก็น่าสิได้เอาไปปลูกได้ถ้าต้นใดยั่งนะครับ ก็สิมีบางต้นที่ว่ามันอาจจะตายระหว่างการเอาไปเลี้ยงในถุงดำนี่นะครับ แต่ก็บ่เป็นหยังนะครับเฮาเฮ็ดจำนวนหลายถุงใดผ่านเฮาก็จังเอานะครับจัง สามารถให้คนเขาเจ้าไปปลูกได้ก็สิจังบ่ผิดหวังนะครับ เอาไปปลูกแล้วตายมันก็ผิดหวังเนาะครับ <laughs> อืม ครับ ประมาณนี้ครับผม เลือกเอาเลื่อยเขามุมที่ว่าแขวเลื่อยบ่ไปติดถุงมันนะครับ ครับ หลุดออกแล้วครับ นี่นะครับ ตัดแล้ว ตัวนี้ได้ ประมาณซ้ำนี้นะครับ ตัดออกแล้วมันจะเป็นโล่งๆสินะครับ กลางๆต้น เป็นรูปฝาขี้หงายนะครับช่วงกลางต้น ตัวนี้คือกันนะครับ งามันจะแตกออกตะทั้งข้างนะครับ ข้างบนนี่ก็บ่มีครับโล่งครับ สามารถรับแสงแดดได้ทุกกิ่งทุกงานะครับ เป็นรูปทรงมือกลางแบบนี้นะครับ ใครก็เฮาตัดถิ่มครับพี่น้องปกตินี่ถ้าเฮาบ่ตอนเฮาก็ได้แต่งกิ่ง ให้มันเป็นรูปจังซี่อยู่แล้วนะครับแต่งกิ่ง เพราะฉะนั้นก็เอาเลยตอนเอาดีก็นะครับ ดีก็เสียผลประโยชน์ถิ่มไปซื่อๆนะครับ เก็บไปใส่รถกันครับ ปูรถซาเล้งจอดอยู่พุ่น ต้นพวกนี้ก็ ตัดแล้วนะครับเหลือแต่บางกิ่งที่มันยังบงหลากยังบ่ทันดีนะครับ ก็มาตัดเอามือละหน่อยสองหน่อยครับเมื่อวานนี่ก็ได้สามสิบกิ่งนะครับมื้อนี้ก็สิเฮ็ด หน่อยๆจักสิบกิ่งพอก่อนนะครับ เฮ็ดไปเรื่อยๆตัดไปเรื่อยๆ